皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft นะคะ ลองทำตาม TikTok EP ที่ 2 เย้ โอ้ยติดติด <laughs> โอเค วันนี้มาเปิดใต้น้ำนะคะ มิติใหม่อ่ะตรงนี้แล้วกันเนาะ มา ขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะ โดยอย่างแรกที่เราจะมาทำนะคะ ก็คือเครื่องเปลี่ยนชุดเกราะนั่นเอง ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองทำกันดูเลยแล้วกันนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือ Obsidian Redstone Torch นะคะ Redstone แล้วก็ Piston Slime Block นะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเอามาวางปิดไว้เนาะ แล้วก็ Iron Trapdoor นะคะ Stone Button แล้วก็ Armor Stand แล้วก็พวกชุดเกราะนะคะ ที่เราจะเอามาเปลี่ยน แล้วเราก็ขุดนะคะ หลุม 1 2 3 4 5 5คูณ3นะคะ อย่างนี้เนาะ อุ้ยช่างมัน เริ่มมานะคะ ระวัง Obsidian ตรงนี้ Redstone Torch Redstone แล้วก็ Piston นะคะ แล้วเราก็วาง Slime Block ตรงนี้ ก็ Obsidian อีกทีนึง แล้วก็วาง ให้มันลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้ด้วย โอเค แล้วเราก็มาปิดด้านบนกันนะคะ โอเค แล้วก็ปิดด้านบน เสร็จทีนี้ค่ะ ให้เราวาง trapdoor แล้วก็ ปุ่มนั่นเอง เราใส่ armor stand ลงไป แล้วก็กดจึ๊บ มันก็จะลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็วางอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาชุดเกราะมา แล้วเราก็กดปุ่มนะคะ นี่อันบนก็จะเด้งขึ้นมาแทนนะคะ นี่ทุกคน โอเค แล้วก็ใส่เป็นชุดเกราะอะไรก็ได้นะคะ ลงไปอีก ก็กด อุ้ยฝนตกอีกแล้วอ่ะ แล้วเราก็กดลองกดดูอีกครั้ง นี่ทุกคน มันจะเปลี่ยนกันอย่างนี้เว้ย มันจะแบบเด้งขึ้นมาเนี่ยสลับกันนะคะ โอเค ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะไปลงเหมืองอย่างเงี้ย เราก็กดจึ๊บ เปลี่ยนชุด เอาใส่ชุดนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่ไปนะคะ โอเคค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือการป้องกันซอมบี้ตอนกลางคืนนะคะ เราอย่างแรกนะคะที่ต้องการก็คือ รางรถไฟนะคะ โอเค แล้วก็ให้เราวางไปอย่างนี้เลยทุกคน วางอยู่ในรัศมีที่เราต้องการนะ ไม่ให้มันเข้ามาใกล้ แล้วเราก็ time set นะคะ เป็นตอนกลางคืน โอเคนะคะ แล้วก็เสกซอมบี้ขึ้นมา <laughs> ว้ายเลยมาตัวหนึ่งโอเค แล้วเราก็ปรับเป็น game mode sur ให้ดู อ่ะ นี่ค่ะ คือมันพยายามจะเข้าหาเรา แต่มันมาไม่ได้ทุกคน ก็เฮ้ย อ่ะ อ๋อ มันก็หลงมาได้เหมือนกันนะคะ <laughs> อ๋อ ก็คือแบบว่ามันพยายามแบบหลีกเลี่ยงนะคะ แต่มันก็จริงๆมันก็ผ่านมาได้เหมือนกัน ทำเพื่ออะไรวะ เราหลีกเลี่ยงทำไมวะงง เอ๊ะ หรือว่าหลุดมาตัวนึงเหรอ น่าจะประมาณนั้นนะคะ โอเค ก็ มันใช้ได้นะคะทุกคน ลองไปใช้กันดู ถ้าเรามีรางเลยนะ โอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็คือการทำเตานั่นเอง ก็แบบเป็นเตาที่อยู่ในครัวของเรานะคะ แบบสวยๆ modern modern เนาะ ก็เดี๋ยวเราทำฉากพื้นรางก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความ modern นะคะ ให้กับเตาของเรา โอเคค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือบล็อกควอตซ์นะคะ รางรถไฟ แล้วก็ minecart นะคะ hopper อย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็น trapdoor แล้วก็ iron trapdoor นะคะ piston redstone block นะคะ แล้วก็เป็นแคมป์ไฟ โอเค อุ้ย ตกใจอ่ะ มา อุ้ย มัน bug อุ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไรเนี่ย โอ๊ย ไปก่อน ไปก่อน โอเคนะคะ ให้ระวังแคมป์ไฟอย่างนี้เนาะ แล้วก็วางนะคะบล็อกควอตซ์ขึ้นไป 3 บล็อกอย่างนี้เนาะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้เราวางบล็อกควอตซ์ขั้นตรงกลางอย่างนี้เนาะ แล้วก็วางรางรถไฟนะคะ ก็วางอันนี้ลงไป แล้วก็ทุบตรงนี้นะคะ ให้มันลงมาอย่างนี้ ก็โอเค ทุบบล็อกควอตซ์ให้มันเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็นะคะ ปิด โอ้ย ปกปิดหลักฐานนิดนึง โอเค วางขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาง trapdoor iron ตรงนี้ วาง piston นะคะ ที่สองข้าง โอเค พอเราวาง piston นะคะ ที่สองข้างแล้ว ให้เราวางบล็อก redstone นะคะ อย่างนี้ไปเลยสองข้าง แล้วมันก็จะดันนะคะ ไอตัว trapdoor ของเรานะคะ เข้ามาในนี้ นี่ทุกคน เราก็จะได้นะคะ เตาที่สมจริงมากนะคะ แต่ว่าอย่าเปิดงี้นะ โอเค เหมือนจริงอะตรงนี้ก็เหมือนนะ ตรงกลางมัน โอเค ก็ลองไปทำดูนะคะ โดยอย่างต่อไปนะคะ ที่เราจะมาทำก็คือ กับดักต้นไม้นะคะ เอาไว้แกล้งเพื่อนนั่นเอง แบบเวลาเพื่อนมาเอาชีวิตรอดในโลกของเราอย่างนี้นะคะ ก็สั่งให้มันไปตัดไม้นะคะ <laughs> แล้วก็น้องก็จะตาย โอเค วิธีการทำนะคะ ก็ขุดลงไปอย่างนี้นะคะ 3 บล็อกนั่นเอง เหลือตรงกลางตรงนี้ไว้นะคะ บล็อกหนึ่ง แล้วก็ให้เราวาง lever ตรงนี้นะคะ กดเปิดมันด้วยนะ แล้วก็วาง redstone นะคะ ตรงนี้ วาง redstone torch สี่ด้านเลย โอเค แล้วก็ให้เราวาง TNT นะคะ สี่มุมอย่างนี้ แล้วเราก็วางปิด ก็ให้เราลองสมมุติว่าเป็นเพื่อนดูนะคะ สมมุติว่าเรามาเอาชีวิตรอด game mode survival นะคะ เอาชีวิตรอด อุ้ย มาใหม่เพื่อน เพื่อนสั่ง วันนี้เพื่อนสั่งให้เรามาตัดไม้แหละ ตัดไม้เพื่อนดีกว่า ตามนี้นะคะ ทำไมไม่ตายวะ <laughs> โอเค ก็อาจจะมีเจ็บกันอยู่บ้างนะคะ ก็เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะคะ ให้เพื่อนตกใจเล่น <laughs> โอเคค่ะ อย่างต่อไปที่เราจะทำนะคะ ก็คือการขึ้นบันไดแบบวิเศษนะคะ ที่ไม่ต้องใช้บันไดนั่นเอง โดยอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็คือ Stone Lab นะคะ เอ้ย ไม่ Stone Slab นะคะ แล้วก็กล่องไข่เต่านะคะ Green Stone Chain Bell แล้วก็ Oak Trapdoor นะคะ อย่างแรกนะคะ ก็ให้ระวังตรงนี้ Stone Slab กล่องนะคะ ไข่เต่าตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาวางอย่างนี้นะคะ ให้มันได้ ให้มันลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็วางระฆัง แล้วก็จึ๊บ อย่างนี้นะคะ เอาโซ่ตรงนี้ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็นี่คือบันไดค่ะ ก็ขึ้นไป เน่ นี่ทุกคน <laughs> อย่างนี้เลย นี่ค่ะ อาจจะมีติดติดบ้างนะคะ นิดนึง นี่ เอ้ยถ้าจะให้ง่ายกว่าเดิมนะคะ ก็คือควรจะใช้บันได ไม่ก็ออกทางข้างนี้นะคะ ง่ายกว่านะคะ ไม่ควรทำตามมันเอง โอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็คือทีวีในเกม Minecraft นั่นเอง เย้ ก็คือ Minecraft ไม่มีทีวีเนาะ เราก็เลยจะทำมันขึ้นมาเองนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือปุ่มไม้นะคะ แล้วก็ Iron Trapdoor Block Quartz นะคะ แล้วก็เป็นธงสีขาว Quartz Slab Item Frame นะคะ แล้วก็ พรมสีขาว แล้วก็เป็น รูปภาพนะคะ painting อย่างนี้ แล้วก็กระจกสีดำนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือให้เราเริ่มจากวางอย่างนี้ จึ๊บจึ๊บ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรา โบ๊ะรูปลงไป แล้วก็ให้เราวางพรมด้านบนนะคะ ก็เอาเป็นบล็อกนะคะ วางสองข้าง วาง slab อย่างนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาคล้ายๆทีวี แล้วก็ตกแต่งนะคะ โดยการวาง item frame แล้วก็เป็น trapdoor ลงไปนะคะ แล้วก็จึ๊บ อุ้ยไม่ใช่ วางอย่างนี้นะคะ เอาธงอย่างนี้ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็วางปุ่มเหมือนปุ่มปิดเปิดโทรทัศน์นะคะ อันนี้คือตัวทีวี เดี๋ยวเรามาทำที่นั่งด้วยดีกว่า โดยวิธีการทำโซฟานะคะ ที่นั่งสำหรับดูทีวีนะ ก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือมีบันไดควอตซ์นะคะ ธงสีแดงแล้วก็เป็นพรมสีเทานะคะ ก็ให้วางพรมอย่างนี้ลงไปก่อน 2 บล็อกนะคะ แล้วก็เป็นบันได จึ๊บจึ๊บนะคะ เว้นตรงกลางไว้แล้วก็ปักธง แล้วก็เป็นบันไดวางทับซ้อนอีกทีนึงนี่ จริงๆตรงนี้มันต้องเป็นสีแดงนะคะ แต่นี้มันน่าจะบั๊กกับแสงเนาะ โอเคก็ นี่เป็นเก้าอี้นะคะ แล้วก็เป็นทีวีได้นั่งดูเนี่ย เหมือนมากเลยนะคะ <laughs> ดูรายการมวย เขาต่อยกันเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรูปได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะว่า รูปอื่นมันก็จะไม่เท่ากับขนาดนี้เนาะ มันก็ได้แค่รูปนี้นะคะ โอเคค่ะ อย่างสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ หรือก็คืออควาเรียมนั่นเอง สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือพรมสีขาวนะคะ แล้วก็เป็น bucket ที่มีปลาเนาะ แล้วก็กระจกนะคะ sea glass แล้วก็เป็นไอตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็น bone meal แล้วก็สาหร่าย แล้วก็ bucket นะคะ water bucket แล้วก็ slab sea lantern นะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม ก็นะคะให้ทุกคนเนี่ยขุดอย่างนี้นะคะ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7คูณ7นะคะ ให้ทุกคนขุดไปอย่างนี้7คูณ7เนาะ แล้วก็ให้วางตามเลยนะคะ จึ๊บจึ๊บ นะคะ ให้มันอยู่ในรูปอย่างนี้นะ แล้วก็ระวาง sea lantern ไว้ด้านใต้ อย่างนี้ เสร็จทีนี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยวางน้ำลงไป ให้หมดเลยนะ วางให้มันเต็มนะคะ โอเค มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้ตกแต่งนะคะ วางตรงนี้สาหร่ายไป สูงสัก3บล็อก โอเค ก็ตกแต่งตามใจทุกๆคนเลยนะคะ ว่าจะให้ตรงไหนเป็นอะไรบ้าง โอเค อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ดีกว่า ก็ด้านบน 1 2 3อย่างนี้ นี่ทุกคนเริ่มสวยงามขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็ที่เราตกแต่งก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยวาง เป็นกระจกนะคะ ขึ้นมาเลย ปิดไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วน้ำมันก็จะหายไป มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ใส่ปลาลงไปนะคะ นี่ ทำไมปลาเราสีขาวแฮะ ไม่รู้นะคะ ทำไมของเราเป็นสีขาวก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ <laughs> วางปิดไปนะคะ แล้วก็วางพรมไว้ด้านบน อย่างนี้ จึ๊บ แล้วก็ตกแต่งหน่อยนะคะ ด้วยหินแอนดิไซต์นั่นเอง ก็ทุบตรงนี้ อย่างนี้นะคะทุกคน ให้มันเป็นตามรอย ที่เราวางไว้ตอนแรก นี้นะคะ นี่ แล้วก็ให้วางเป็นอันนี้นะคะ trapdoor นี้เนาะ ก็เมื่อกี้บอกผิดนะคะ ไปบอก slab หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าจริงๆมันคือ trapdoor นะ วางงี้ไป โอเค อย่างนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งด้วย พอเสร็จหมดแล้วมันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ จริงๆถ้าปลาเราไม่สีขาวก็คงจะสวยกว่านี้นะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนปลาได้ไหมเอ่ย อุ้ย ว้ายอย่าออกมา <laughs> น้องออกมาตายตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราใส่ shader ให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราใส่ shader เสร็จนะคะ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็สวยงาม <laughs> โอ้ยสงสารเนาะน่าเราไม่ได้ตั้งใจนะตายแล้ว กลายเป็นอาหาร โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยจริงๆเนาะอุ๊ย โอเค สวยนะคะ ถ้าปลาเราไม่สีจืดอย่างนี้ก็คงจะสวยกว่านี้ ไม่รู้ว่าไปเผลอไปปรับอะไรมันหรือเปล่านะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย